ฝึกท่าขอมือนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมาแนะนำพรีเซนเตอร์ของเราก่อนนะคะ คือน้องเอแคร์ค่ะ หันมาเร็ว เอแคร์ เอแคร์ เย้ <laughs> นี่นะคะ ท่าขอมือนะคะ ฝึกไม่ยากค่ะ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยน้องหมาเวลาเอามือไปตั้งเนี่ย ก็จะมีเอามือมาวางใช่ไหมคะ โดยที่ถ้าเกิดเขายังไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรใช่ไหมคะ ก็ต้องให้เขานั่งให้เป็นก่อน sit sit หลังจากนั้นนะคะ เราก็ขอมืออย่างนี้ค่ะ ซึ่งถ้าน้องหมาเขาไม่ยกมือขึ้นมานะคะ เราก็ต้องเป็นคน เป็นคนเอามือขึ้นมาค่ะ แล้วก็เหมือนกับพูด keyword ที่เราต้องการให้ทำนะคะ อย่างเช่น hi อย่างนี้นะคะ จนข้ออย่างนี้ค่ะ hi good boy อย่างนี้นะคะ โดยที่เริ่มแรกนะคะ เราก็ต้องมีขนมนิดหน่อยค่ะ hi hi good boy hi good boy ฝึกอย่างนี้จนคล่องนะคะ ได้แล้วค่ะ